พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย
โอ๊ยฉันจะทำอะไรก็เรื่องฉันแกไม่ต้องมายุ่งเอามานี่เลยนะ
เฮ้ย ถ้าพี่ไม่หยุดอ่ะฉันจะเทสีนี้ทิ้งให้หมดเลยพี่ไม่ควรใช้วิธีนี้นะ
นี่แกอย่าลืมสิที่แกมีกินมีใช้ได้ทุกวันเนี้ยก็เพราะวิธีนี้ไม่ใช่เหรอฮะ ถ้าแกไม่ช่วยก็รีบออกไปอย่ามาขวางดีกว่า ออกมานี่เดี๋ยวนี้โอ๊ย โอ๊ยน้องชั่วไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ผักค่ะผักสดใหม่เลยนะคะ ผักสีเขียวทำอะไรก็อร่อยค่ะ
โหแม่ค้าผักดูสดสดเลยอะว่าแต่ขายยังไงเหรอคะ
ไม่ขายค่ะ
อ้าวถ้าไม่ขายเนี่ยจะมาตั้งแผงให้เสียเวลาทำไมคะว่างมากหรือไง
เดี๋ยวคุณ เมื่อกี้ฉันพูดยังไม่จบแหมทำเป็นวัยรุ่นใจร้อนไปได้
ฉันไม่ได้ใจร้อนหรอกนะคะก็แม่ค้าเป็นคนบอกฉันเองนี่ว่าไม่ขายอ่ะแล้วจะให้ฉันเนี่ยยืนทำแปะอะไร
ก็จริงอยู่เมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าไม่ขาย คืออย่างนี้ ฉันเนี่ยจะเอาผักแลกกับของมีค่าของคุณไง
แลกยังไงอ่ะฉันไม่เข้าใจ
ก็ผักหนึ่งอย่างแลกกับของมีค่าหนึ่งชิ้นไง
โอ้ยแม่ค้าฉันไม่เอาด้วยหรอกนะของของฉันเนี่ยแพงกว่าผักแม่ค้าตั้งหลายเท่าไม่เอาอ่ะ
โอเค ไม่เอาก็ไม่เอาฉันก็เข้าใจอยู่นะผักบ้านๆของฉันก็คงไม่มีใครอยากแลกแหละ
แม่ค้าเอาค่ะเอา นี่ค่ะพอไหมคะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณอยากจะแลกจริงๆอะ
แน่ใจสิคะ พอดีว่าฉันเพิ่งนึกได้ค่ะว่าไม่ได้กินผักมานานแล้วอะ
เหรอคะ แน่ใจนะว่าคุณจะไม่เสียใจทีหลังอะ
แน่ใจสิคะจะเสียใจทำไมล่ะรีบใส่ถุงให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะคะพอดีว่าฉันต้องไปทำงานต่ออ๋อแล้วก็เอามาละอีกหนึ่งอันค่ะ
ได้ แล้วไอ้มะระเนี่ย แลกกับอะไรดีนะ
นี่ค่ะแม่ค้าได้ไหมคะ พอไหมจ๊ะแม่ค้า
ก็พออยู่นะ นี่จ้ะผัก ขอบคุณมากนะคะที่เอาของมาแลกกับฉัน
แกตามฉันไม่ทันหรอก
โห ทองพวกนี้ ถ้าเอาไปขายก็คงได้หลายตังค์ โห แวววับเชียว
โอ้โห ลมดีจังเลยเว้ย
อะไรของแกเนี่ยนี่แกเอาผักเหี่ยวๆมาวางไว้บนโต๊ะทำงานฉันได้ไงอ่ะเอาออกไปเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูนี่สิ
โห ว่าแต่นั่นมันของจริงหรือของปลอมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะว่ามันเป็นของจริงหรือว่าของปลอม
เอ้าแกไม่รู้ได้ไงอ่ะก็มาอยู่ที่แกแล้วว่าแต่แกเอามาได้ไงเอามาจากไหนเหรอ อย่าบอกนะว่าแกขโมยมา
ไอ้โง่
โอ๊ย
ขโมยบ้านป้าแกสิ ฉันเนี่ยไปเจอผักข้างทางก็เลยซื้อมาต่างหาก
ฮะ ร้านขายผักข้างทาง อะไรวะยิ่งพูดก็ยิ่งงงไหนแกลองเล่ามาแบบชัดๆเคลียร์ๆแบบม้วนเดียวจบดิ
ได้ คือฉันเนี่ยไปเจอร้านขายผักข้างทาง ผักร้านนั้นเนี่ยสีสวยสวย ฉันกะว่าจะไปซื้อเพื่อมาทำกับข้าว แต่แม่ค้าบอกฉันว่าไม่ขาย ถ้าอยากได้เนี่ยให้เอาของมีค่ามาแลก ตอนแรกฉันก็คิดอยู่นะว่าจะแลกดีไหม แต่พอแม่ค้าเนี่ยพี่ประกาศขาวไปมาไปมา ฉันก็เหลือบไปเห็นอีกเพชรอันนี้นั่นแหละ ฉันก็เลยตัดสินใจเอาแหวนทอง และก็สร้อยข้อมือเนี่ยแลกไป เลยได้ประกาศขาวตุ้มหูเพชรมาไงล่ะ
โหยังกับนิทานแน่เออว่าแต่แกเอาแหวนกับกำไลข้อมือแลกมา แล้วมันจะคุ้มเหรอ
คุ้มสิ นี่มันเพชรเลยนะเว้ย โอ้ยเพชรเม็ดงาม ถ้าเอาไปขายเนี่ยคงได้ราคาดีแน่ๆเลยอะ เจ๊คะฉันเอาเพชรมาขายอะค่ะ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะว่ามันคือเพชรอะไรแล้วราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันดูให้นะคะ
ค่ะ
ฉันอยากรู้เหมือนกัน ว่าเพชรของแกเนี่ยจะขายได้เท่าไหร่กันเชียว
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนั่นแหละ ตอนเนี้ยตื่นเต้นไปหมดละ
เออคุณคะ เพชรที่คุณเอามาเนี่ย เป็นของปลอมค่ะ
ฮะ เป็นของปลอมงั้นเหรอคะ เป็นไปไม่ได้อะเพชรเม็ดงามขนาดนี้จะเป็นของปลอมได้ไงคะ
คุณครับจะเป็นของปลอมได้ไงอ่ะคุณเช็คดีแล้วเหรอ <laughs> คุณเช็คอีกทีดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ รบกวนเช็คอีกทีนะคะ ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะ
ไม่ผิดหรอกค่ะ ที่เนี่ยเราใช้เครื่องตรวจที่ทันสมัย รับรองว่าไม่ผิดพลาดแน่นอนค่ะ เพชรเนี้ย ปลอม100%ค่ะ
จะเป็นไปได้ไงคะ ก็ในเมื่อฉันเนี่ย อ๋อ อีแม่ค้าคนนั้นแกบังอาจมากนะที่กล้ามาหลอกฉันอะเดี๋ยวฉันเจอแกแล้วกัน
ฉันว่าแล้วเชียวคนบ้าที่ไหนจะเอาเพชรจริงมาติดกับผักที่ตัวเองขายอ่ะ ทำใจเถอะดาแกโดนต้มแล้วแหละ
หุยอารมณ์เสียเว้ยเสียรู้ให้แม่ค้าคนนั้นจนได้
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณ
ว่าไงคะหรือว่าเพชรที่ฉันเอามาขายเป็นของจริงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ เอาเพชรปลอมของคุณกลับไปด้วยค่ะ ร้านฉันอะไม่รับซื้อของปลอม
นี่คุณก็หลอกให้ฉันดีใจเนาะถ้าคุณไม่เอาเนี่ยคุณก็ไปทิ้งให้ฉันหน่อยสิ ไปทิ้งเองก็ได้เสียหน้าหมดกลับพร้อม
คุณคะ ฉันเอาทองมาขายค่ะ รบกวนเช็คให้หน่อยว่าราคาเท่าไหร่
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันเช็คให้นะคะ คุณคะ ร้านฉันอะไม่รับซื้อของปลอมค่ะ
ฮะ ของปลอม
ใช่ค่ะ ทองกับแหวนที่คุณเอามาเนี่ย เป็นของปลอมค่ะ
คุณคะ เช็คละเอียดหรือยังคะว่ามันเป็นของปลอมอะนี่คุณดูทองเนี่ยแวววาวขนาดนี้จะเป็นของปลอมได้ไงอะ
นี่คุณไม่รู้เหรอคะ ว่าทองเนี่ยมันยิ่งแวววาวมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งปลอมค่ะ
ฮะ จริงเหรอ เฮ้ย งั้นแสดงว่าคนนั้นก็ใส่ทองปลอมมาดิ ฉันโดนหลอกเหรอวะ <laughs> งั้นขอตัวก่อนนะคะ แกเจอแน่
ช่วงนี้มีแต่เพชรปลอม ทองปลอมระบาด ของบางอย่างเนี่ย มันดูแค่ตาเปล่า ดูไม่ออกจริงๆ
นี่คุณ น้อยกล้ามากนะที่เอาทองปลอมมาแลกกับผักของฉันอะ
แกเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากฉันหรอกดูนี่สิตุ้มหูเพชรปลอมอะ
ก็ช่วยไม่ได้นะโลภเองนี่
ลอบงั้นเหรอถ้าแกไม่เอาผักมันล่อฉันฉันคงไม่เอาทองปลอมให้แกหรอกน้อยเหลี่ยมเยอะนักนะ
เหลี่ยมใครกันแน่ที่เหลี่ยมเยอะอะ นี่แกดูนะ แกดูนี่ทองที่แกเอาให้ฉันก็ของปลอมเหรอวะ แหม ทำเป็นแต่งตัวดูดีใส่ทองใส่หยองที่ไหนได้ก็ทองปลอม
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอฮะขอยืมหัวสักทีเถอะ
นึกว่าฉันจะยอมเหรอฮะ
ก็ไม่ยอมแกเหมือนกัน
หยุด หยุด เขาบอกให้หยุดไง เลิกทะเลาะกันสักทีพวกคุณสองคนเนี่ยก็พอๆกันนั่นแหละ ความโลภครอบงำจนแยกไม่ออกว่าอะไรของจริงอะไรของปลอม จำไว้นะครับว่าเนี่ยคือบทเรียนคนโลภ ผมจะบอกอะไรไว้ให้นะในโลกใบนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายหรอกถ้าอยากได้ก็ต้องพยายาม ไม่ใช่หวังแต่จะรวยทางลัดแบบนี้
แต่ว่ามันเนี่ยมันหยุด
หยุด ฉันยังพูดไม่จบ โดนขนาดนี้แล้ว หวังว่าสองคนเนี่ยจะคิดได้นะครับ และถ้าจะโทษ ก็โทษตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่มาโทษคนอื่น
ฝากทิ้งไว้แล้วกัน